จัดเต็มความสนุก ยงฮวาจัดเต็มความสนุกเปย์บอยไทยเต็มอิ่ม 3 ชั่วโมงแถมอังกอร์ 3 รอบฟินสมการรอคอย ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงาน 2023 ยงยองวอ Live All ROUNDER in Bangkok ณ ยูเนียนฮอลล์ 20 การค้ายูเนียนมอลล์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้จัดใจดีบิสทุรินพาหนุ่มยงฮวาจัดเต็มแบบจุกๆ ให้ชาวบอยได้หายคิดถึงเต็มอิ่ม 3 ชั่วโมง พร้อมอังกอร์ถึง 3 รอบ เปิดเวทีหนุ่มยงฮวาปรากฏตัวต่อหน้าแฟนๆ ในชุดสีดำกับโค้ทสีขาว พร้อมกีตาร์คู่ใจเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลล์ก่อนเริ่มต้นความมันด้วยเพลง Jellyfish Checkmate และ Energy จากนั้นนักร้องหนุ่มทักทายแฟนๆ เป็นภาษาไทยว่า ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ผมคิดถึงทุกคนมาก เลยคิดถึงผมไหมครับ พร้อมหยอดคำหวานให้บอยไทย ชื่นใจว่าประเทศไทย เป็นอันดับหนึ่งในใจของการทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้ ต่อด้วยเวทีถัดมายงฮวาโชว์อีกครั้งในเพลง Summer Night in Heaven The Moment และ Diamond Girl ก่อนเข้าสู่เพลง One Fine Day ที่มีแบ็กกราวด์เป็นภาพของนักร้องหนุ่มตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนโตต่อด้วย Still in Love และพักเวทีด้วย Vision ก่อนที่จะกลับมาขึ้นโชว์อีกครั้งในเพลง Password และ Life is a Party กรี๊ดสลบอีกรอบเมื่อหนุ่มยงฮวากลับมาด้วยชุดสูทสีขาวเสื้อสีชมพูและกางเกงขาว เริ่มต้นด้วย In the Pink ทั้งแดนทั้งร้องทำเอาแฟนๆ ส่งเสียงเชียร์กันลั่นฮอลล์ต่อกันที่เพลง Would You Marry Me แฟนๆ ก็เซอร์ไพรส์ยงฮวาด้วยการใส่มงกุฎเจ้าสาวที่มีไฟกระพริบจนเจ้าตัวถึงกับขอแฟนๆ มาใส่บ้าง ความฟินไม่จบเพียงเท่านั้นเมื่อเสียงดนตรีเพลง For First Time Lovers Band My Song เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลล์อีกครั้งก่อนจะพร้อมใจกันร้องตามจนจบเพลงจากนั้นฟินต่อเนื่องกับเพลง Love Light ต่อด้วย I Got Ya That Girl Summer Dream Livin It Up จนถึงช่วงอังกอร์หนุ่มยงฮวามาพร้อมเพลงซึ้งๆ อย่าง Because I Miss You ที่สะกดแฟนคลับให้เคลิบเคลิ้มจากนั้นนักร้องหนุ่มถ่ายรูป พร้อมถือป้ายโปรเจกต์ก่อนส่งเพลงสบายๆ อย่าง 27 Year และ You My Star เข้าช่วงสุดท้ายกับเพลง Fireworks ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์สุดเมื่อหนุ่มยงฮวาลงจากเวทีมาเพื่อจับมือกับแฟนๆ แบบใกล้ชิด หลังจากไฟดับลงด้านแฟนๆ ยังไม่ยอมลุกไปไหนตะโกนเรียก encore กันสนั่นฮอลล์จนยงฮวาต้องออกมาต่อความสนุกสนุกให้อีกรอบกับ 2 เพลง Would You Marry Me และ Love Light ก่อนจะเข้าหลังเวทีไปแต่ทนเสียงเรียกไม่ไหวอีกเลยอังกอร์เป็นรอบที่ 3 จัดให้อีกเพลงกับ One Fine Day เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ประทับใจทั้งแฟนๆ และศิลปินจบคอนเสิร์ตได้แบบจุกๆ จัดเต็มความสนุกความมันความฟินความซึ้งตลอด 3 ชั่วโมงแถมยังมีอังกอร์ถึง 3 รอบยกให้เป็นนักร้องหนุ่มสายเปย์เลยแล้วกันเพราะสมการรอคอยของแฟนๆ มากจริงๆ